Splash หน่อย
สารอุตสาหกรรมดนตรี คุณมาริสาสุโกศลหนุนภักดีอุตสาหกรรมท่องเที่ยว คุณดวงฤทธิ์บุญนาคอุตสาหกรรมออกแบบนะคะ คุณชุมพลแจ้งไพรอุตสาหกรรมอาหาร หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลอุตสาหกรรมภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชัน คุณจรัญหอมเทียนทองจากอุตสาหกรรมหนังสือค่ะ และที่สำคัญนะคะ นายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลีนะคะ ท่านประธานคณะอนุกรรมการอำนวยการจัดงานประชุมนานาชาติด้านซอฟต์พาวเวอร์และรองประธานกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ แล้วก็ขอเรียนเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ให้เกียรติขึ้นร่วมเวทีกับเรานะคะเรียนเชิญท่านค่ะ แต่เรายังมีกิจกรรมอยู่ที่เวทีทางด้านหลังต่อเนื่องกันอีกไปจนถึงเวลา1 ทุ่มตรงด้วยนะคะเรียนเชิญทุกท่านได้นะคะ โดยขออนุญาต ขอบพระคุณค่ะขอเสียงปรบมือกับทุกท่านด้านบนเวทีด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแพทองธารชินวัตรด้วยนะคะที่ให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้เป็นที่ระลึกให้กับทุกๆท่านด้านบนเวทีนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับประธานอนุกรรมการทุกๆอุตสาหกรรมต่อไปนะคะในการพัฒนาซอฟต์
จะเริ่มมีสภาภาพยนตร์ซึ่งจะอยู่ในพรบ THACCA ด้วย ก็อยู่ในกระบวนการ ผ่านร่าง Public Hearing แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะต่อจากนั้นก็จะมีในเรื่องของการฝึกฝนแล้วก็ การทำพรบภาพยนตร์อันนี้เป็นของที่ทุกคนต้องการมากที่สุดในอุตสาหกรรมหนังอยู่ในกระบวนการแล้วนะครับใกล้ๆจะเข้าสู่การยื่นเข้าไปในรัฐสภานะครับ ส่วนนี้หยุดการแบนนะครับ
2024 ลำดับแรกขอนำทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศของความสนุกสนานความคึกคักรวมถึงบรรยากาศของการร่วมสนุกจากทุกๆกิจกรรมทุกๆบูธแล้วก็ทุกเวทีด้วยกันนะคะตลอดทั้ง
เป็นงานระดับนานาชาติ ที่ได้รับคำชมจากวิทยากร และผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก เราจะจัดงานซอฟต์พาวเวอร์ต่อเนื่องกันไปทุกปี และขอขอบคุณหน่วยราชการทั้ง 4 หน่วย ทั้งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ และสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ รวมทั้งขอบคุณผู้สนับสนุน ทั้งบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทย บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน บริษัท Advanced Info Service และปตท.และ TikTok นะครับ เราหวังว่าแสงความหวังที่ได้เริ่มต้นใน 3 วันนี้ จะนำพาทำให้เราได้นำแสงสว่างนี้ไปถึงชีวิตของคนไทยทุกคนที่ต้องการความหวังในทุกถิ่นทั่วไทย และเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้กับประเทศไทย เรารู้ดีว่าเรากำลังทำเรื่องที่ยากที่สุดเรื่องหนึ่ง เรากำลังทำเรื่องที่อาจจะไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยในประเทศนี้ เราคิดว่าเราจะต้องช่วยกันขับเคลื่อน ไม่ใช่แค่พวกเราทั้ง 12 คนวันนี้ ท่านประธานพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ แล้วก็หลายท่านที่เป็นผู้มีเกียรติอยู่ในที่นี้ แต่เราจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนกันทั้งสังที่สุด บางส่วนจะต้องรวมศูนย์ และบางส่วนก็จะต้องกระจายอำนาจ ด้านที่รวมศูนย์ก็คือเราจะต้องมีการรวมศูนย์การกำหนดยุทธศาสตร์ จะต้องมีการรวมศูนย์ในการกำหนดงบประมาณที่จะทำตามแผนยุทธศาสตร์ เบี้ยประชุมนี่ บางคนไม่ได้รับเรื่องเบี้ยประชุมด้วย ไม่สนใจเบี้ยประชุม ไม่เคยคิดถึงเรื่องว่าจะต้องเบิกค่าเดินทางเบิกเบี้ยประชุมทั้งสิ้น แต่เป็นการมาทำงานเพื่อที่จะบอกว่านี่คือโอกาสความสำคัญของอุตสาหกรรมต่างๆ โอกาสครั้งสำคัญของประเทศไทย ดังนั้น 9 เดือน 17 วันเนี่ยเหมือนดูยาวนาน แต่ผมคิดว่ามันเหมือนกับเป็นเมื่อวานนี้เอง เราทำงานกันอย่างหนักอย่างจริงจังนะครับ แล้วผมได้สรุปเนื้อหาที่เป็นความรู้สึกร่วมกันของพวกเราทุกๆคนออกมาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าปฏิญญา Declaration ได้ 5 ประการครับ ประการแรก ในยามที่เศรษฐกิจลำบาก ประเทศไทยลำบาก เศรษฐกิจเปราะบาง ประชาชนต้องการความหวัง
ครับกลุ่มของผู้ชมด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเศษเสี้ยว ผมต้องขออภัยจริงๆ ผมมีเวลาจำกัด อันนี้เป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของงานกองงาน ผมใช้คำว่ากองงานเลยที่เราทำกันอยู่นะครับ อนุกรรมการ 40 ท่าน และทั้งอุตสาหกรรมมีส่วนร่วม ไม่ใช่คน
เราก็ทำงานที่ทะเยอทะยานที่สุด แต่ว่าทุกๆครั้งที่งานที่มันเป็นยากงานที่ทะเยอทะยานนั้น ทุกๆครั้งมันก็จะต้องมีจุดเริ่มต้น และจุดเริ่มต้นก็คือวันนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีให้เกียรติอยู่ต่อด้านบนเวทีก่อนนะคะ